สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับอัปเดตใหม่กฎสนามพลัง forcefield ใน Jailbreak ซึ่งนี่คือการอัปเดตใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ใน patch การอัปเดตของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ซึ่งนี่คือการอัปเดตย่อยเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปอัปเดตซีซั่นต่อไปคือซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด ที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ และถ้าใครยังไม่ได้เจ้ารถ Black Widow ของซีซั่นที่ สามสิบ นี้ อย่าลืมรีบไปทำกันด้วยนะ ก่อนที่อีเวนต์มันจะปิด ไม่ให้ทำ quest หนึ่งสัปดาห์ก่อนในการอัปเดตซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด ต่อไป อ่ะ คราวนี้เราก็กลับมาที่เรื่องสนามพลังกันต่อนะครับ ซึ่งสนามพลังนี้จะมีชื่อว่า forcefield จะเป็นกฎสนามพลังพิเศษที่จะสร้างขึ้นมาล้อมรอบฐานทัพทหาร ซึ่งจะมีแค่ทีมตำรวจหรือโจรที่มีคีย์การ์ดเท่านั้นจะสามารถผ่านเข้าไปได้ และถ้าหากมีทีมโจรที่ไม่มีคีย์การ์ดเข้าไปสัมผัสมันละก็มันก็จะดีดเราออก ซึ่งมันจะให้มี damage นะ damage ส่วนใหญ่ที่ได้จะได้จากการที่ตัวเราเองกระแทกจากที่สูง แต่ไม่ใช่ damage ที่เกิดขึ้นจากสนามพลังตัวนี้ และมันจะป้องกันการโจมตีจากภายนอกทุกชนิด หากคุณยิงปืนกระสุนจะสะท้อนออกไปที่ด้านนอก หากยิง missile missile ก็เจาะไม่เข้า แม้แต่ปืนเลเซอร์เองก็ตามก็ไม่สามารถที่จะเจาะเกราะนี้เข้าไปได้ แต่ถ้าหากคนข้างในเกราะเช่นตำรวจยิง taser หรือยิงปืนออกมา มันโดนเรานะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าตำรวจจะมองไม่เห็นเกราะพวกนี้นะครับ ทันทีตำรวจเข้ามาใกล้เกราะเกราะนี้ก็จะจางหายไปทันที ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ก็จะปรากฏเช่นเดียวกันหากโจรมีคีย์การ์ด อย่างเช่นตอนนี้ผมเองเป็นโจรและมีคีย์การ์ดในมือ ก็จะมองไม่เห็นเกราะนะครับ แต่ทันทีที่เมื่อไหร่ผมเองทิ้งคีย์การ์ดปุ๊บเกราะก็จะปรากฏขึ้นมาทันที และหากหยิบคีย์การ์ดอีกครั้งเกราะก็จะหายไปทำให้เราเองสามารถยิงหรือว่าเดินเข้าออกได้ตามปกติเลย แต่มีข้อระวังนะ ป้อมปืนด้านในยังคงสามารถยิงเราได้อยู่ถึงแม้ว่าเราเองจะมีคีย์การ์ดแล้วก็ตาม พูดง่ายๆก็คือคีย์การ์ดจะโคเปเทมที่ทำให้เราเองสามารถเข้าถึงสถานีตำรวจได้ทุกสถานี ถึงแม้ว่าฐานทัพทหารจะคงมีเกราะป้องกันอยู่ก็ตาม แค่มีคีย์การ์ดก็จบเรื่องแล้ว แล้วคราวนี้เราเองสามารถทำลายมันได้ไหมสำหรับเกราะนี้คำตอบก็คือเราสามารถทำลายมันได้นะครับ แต่แค่ สามสิบ วิเท่านั้น มันก็จะกลับมา respawn แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะทำได้เนี่ยเราเองต้องมีคีย์การ์ดก่อนนะ เพื่อเข้าไปที่ฐานทัพและไปที่ฐานเลเวลสี่ จากนั้นก็กดต่อยสนามพลังจนมันแตกออก เท่านี้เกราะก็จะหายไปแล้ว แต่มันจะหายไปแค่ สามสิบ วิเท่านั้นนะ แล้วมันก็จะกลับมาเกิดใหม่ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่าเออจะทำไปทำไม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้ามาตั้งแต่แรกอยู่ดี และในการอัปเดตนี้เนี่ยก็ได้มีการลบตัวหิมะออกไปแล้วนะฮะ เปลี่ยน map ให้กลายเป็นฤดูใบไม้ผลิ map เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี แล้วก็ยังคงมีน้ำแข็งลอยอยู่บ้างนะ แค่บางส่วนเท่านั้น นอกจากนี้การอัปเดตนี้ยังมีการเปลี่ยน interface ยู ไอ ใหม่ด้วยนะ เช่นระบบ Set Waypoint หากเราเซตจุดที่จะไปภายใน map เหมือนเป็นการ mark แผนที่ มันก็จะมีเส้นลูกศรสีเหลืองนำทางไปด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะมีผลในระบบปล้นด้วยนะ เช่นถ้าเราปล้นร้านเพชรเสร็จ หรือปล้นสถานที่ที่ต้องมีส่งของออกไปข้างนอก มันก็จะมีเส้นสีเหลือง set waypoint ไปยังจุดที่เราเองต้องส่งของอีกด้วย ก็ทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นไม่ต้องงงแล้วว่าเอ๊ะมันส่งตรงไหนกันแน่ มีการบอกจุดไว้ให้เลย แถมถ้าหากเรากดเข้าดูในแผนที่เนี่ยมันก็จะขึ้นจุดสีแดงไว้ด้วย mark ไว้เลยในแผนที่เพื่อเรารู้ว่าส่งตรงไหนกันแน่ และสุดท้ายนี้ยังมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของการเปลี่ยนทีมใหม่ เมื่อกดเลือกทีมแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ fade ภาพให้มืดลงแล้วก็เปิดภาพขึ้นมาใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเองหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมา และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตใน Jailbreak ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และอย่าลืมติดตามช่อง KAN Monochrome ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ของแมป Jailbreak และสำหรับคลิปนี้กันขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ